กังหัตยังยกนังกิโลมะกังปิหกังปะภาสังอันตังอันทคุณังอุตริยังกริสังปิตังเสมังปุโพโลหิตังเสโทเมโทอาสุวาสาเอโลสิงคานิกาลาสิกามุตังมัตตเกมัตลุงคาติ
อวิชชาปัจจยา
สังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาภาโสภาสปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตาสเกวลาสาดุขขันธาสาสมุทโยติ
โอ้กุย เกียง ฮะ
อวิชชายตเววะ
วาเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโทสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโทวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโทนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโทสลายตนะนิโรธาภาสนิโรโทภาสนิโรธาเวทนานิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโทอุปาทานนิโรธาภวนิโรโทภวนิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิโรชันติเอวเมตาสเกวลาสาดุขขันธาสานิโรโท ติ
อเนกชา
ติสังสารังสันทาวิสังอเนปิสังกหาการังกเวสันโตตุภา
ชาเต
ปุนังปุนังกหาการกติโทสิปุนาเคหังนากาสิสาภาเตภาสุขาภาคากหากุตังวิสังกตังวิสังขารกตังจิตตังตัณหานังขยมาจคาริ
กุศลธรรมะ
กุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยาธรรมาสังกิเลสสังกิเลส
เฮฟักตึกร้อยตานยตึกอ้อยฟัก
สังกิเลสิกา
เด้งเจ็ด
สังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมาตาธรรมาอวิตากาวิจารา
วันตะรึเจิงรุยกันเริ่มเตา
ตา
อ้อยเด็กอ้อยเจ็ด
สักตาธรรมาอุเบกขาสักตาธรรมาคาสเนนะมหาสา ปาธรรมาภาวนายปหาตาภาธรรมาเนวทัสเนนะนภาวนายปหาตาภาธรรมาทัสเนนะปหาตาปเหตุกาธรรมาภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะนภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมามหาคตาธรรมา
ตาเต้านมเต้าเต้าหอมนี่ไม่นี่แลมือเวียมเนา
ธรรมามหาคตารมณธรรมา
เวียเด็กมันเจ็ด
รมณธรรมาหินาธรรมามาชิมาธรรมาปณิตาธรรมามิจาตนิยตา
เออ นมลิงจะให้สัน เออมาออกเวียตุวิกุยตะเนอ
กาธิปติโนธรรมาอุปันนาธรรมาอุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมาอตีตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุบันนาธรรมาอตีตารมณธรรมาอนาคตารมณธรรมาปัจจุบันนารมณ
มีสีบายrồiนี่
อา
หบบาย
ปหิทาธรรมา
หอยหบร้อย
ปหิทา
วิหบร้อย
อาชาตารมณธรรมาปหิทารมณธรรมาอาชาตปหิทารมณธรรมาสนิดาสนสาปฏิฆาธรรมาอนิดาสนสาปฏิฆาธรรมา
มีปรับถ้วยนะดอรัว
มีไว้แม่เมื่อโจแล้ว อืม
เออ รู้ตัวแล้ว
เจเนี่ยไว้แม่ไว้นี่
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัช จิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อาทิอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
โอ้
อาจิรังวัตยังกายโยปะวิงเสสติ สุโขเตตวิญญาโนนิรัตังวัตลิงครัง อาจิรังวัตยังกายโยปะวิงเสสติ
นี่อันนี้เยอะ
สุโขเตตวิญญาโนนิรัตังวัตลิงครัง
ๆเออเออ ที่โน้นน่ะมี
อาจิรังวัตยังกายโยปะวิงเสสติ
มีอย่างนี้ไหม
สุโขเตตวิญญาโนนิรัตังวัตลิงครัง
ไม่ใช่ ที่ อย่างนี้
จับเอาไว้เน้นจับไว้ เน้นจับ
จับ
อธิ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวยะ ธัมมิโน อุปัชชิตวา นิรุตชันติ เตสังวู ปัสโมสุโข อจิรัง วัตยังกายโย ปัทวิง อธิเสสติ สุโธอเปตวิญญาโน นิรัตถังวะ สลิงครัง อ้าวจับประกอบ
นี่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 วายังไม่ได้เลยเมื่อกี้เนี่ย อะไรฮือฮือเนี่ย
จับให้ร้อยจับจองให้เนียนหน่อย
พูดว่าไม่ได้เลยเมื่อกี้เนี่ย ตามเขาอ่ะ โอ้ราคาโห
อยากลามอยาก
ไป
ลองนะ
แล้ว
หาพนมมือแน่น
นี่ลงมือไป
หา
ตาเอ้ย เอาโหดเลยอ้อยมารับเซลรับปูลโกนเจ้า เธอบนอ้อยเตียนตะอ้อยเอาเงือบเตอเฮยก็อ้อย อโหสิกรรมโกนเจ้าเดลใหญ่โบรใหญ่โอ้ยอ้อย ทางอาเดลยมยัว ยมบานเธอบนอ้อยเตียนตะอ้อยเอาเรื่อยเรื่อย
เอาไว้ปูนให้ไว้ปูนให้คือเอ้ย
โอ้ ทำไมเนี่ยโอยอย่างนี้
เป็น เป็นชื่อน้องกรอย
เอาไว้ปรำเฮ้ยนี่ไว้ปรำนี่ครับนี่เลยนี่ เอาหกโมงเฮ้ยนี่เฮ้ยหกโมงนี่เลยบ้านหน้าบ้านเลยหกโมงเลย อันนี้ลุกเอาเก้าอี้ไปเร็ว เอาโมเดแม่โมมาใส่โมมาเฮา ไปโมเนี่ย
เฮ้ยจังโจโจ โจ
เงียบไหม โจนั่น อ่าต้น โอ้เรียกว่านู่นแม่น่ะโอ้บายเลย อ่าเมื่อแต่เต็มน้ำเต็ม ไปดาวให้ไหม ไปชื่อไปดาว ให้ตราหมด อ่ะไปดาวให้แม่ทายนะแต่มัน มอยนะ อ่ะ
ไอ้โจไร มาแต่สบายมาแต่สบาย สบายลูกเลยอ่ะสบายลูกสบายลูก ตีสบายลูก
จอดิ
โจ
เตรียมนะ
โจเครโจโจ ลูกเคยเตรียมลงก็เดี๋ยวนี้ โจลาดู
โจป้าดาวจีนี่ดาวจอนี่น้อง
แกราจับลูกใหญ่ไป ก็จอให้หน่อย ไม่ต้อง
สบายเลย ดับโยมุมเลย
ទេយកទេស្បែកអំពីហើយរណាយកក៏យកទៅ
โอ้ยโจเลย
คนนั้นมีจริงๆ เลย หัวเตอ หัวน้องโอ้ยรา
អឺហួតនឹងអុយរណាបាទឯនោះហើយ
เออหวดน้อยรา โอ้ยนาย
อ่ะไปดู
คนอะไรก็ไอ้มั่ว
จับโจรมุ้ย โจรมุ้ย ที่ต้องจับโจรมุ้ย
งง จำไม่ยี
คุยะ
โอ้ดักขมูล เรื่องทั้ง
เออเอ้ยเราสวัสดีต้อง
เออเต้าเต้าหัวเลย
เออดอตดอนโมถอย มัง
จ้า เข้าใจ
แต่อาจารย์ระยะเธอพิธีอยู่แล้วไง
สิบกลามีสนอมไหมนะ
เออเทพโอ้ยสะเบิ่มสะเบิ่ม เวทนาเวทนา ตาหัวชอบเวทนา อีสะอาด อีไม่กระเ
โจรโจรทั้งหลายฟังทางนี้ก่อน นี่แหละหัวหน้าโจรอยู่ตรงนี้
ไปโจเลย
โจรนี่ คือโจรต้องมีสมัครโจรนู่นสมัครมาจับโจร
ก็จะให้กี่จอเลยเนาะ
นี่คือรูปเจ้าจับโจร รูปจับโจร
ขึ้น
เดินสามรอบ
ระวังระวังระวัง เดี๋ยวพี่ตาลุกขึ้นมา
เจ็ดนาย เอาดิลูกครี จับมา เอามา โอ้ โจรโจรโจร
ให้นะ
โอ้ย ช่วยเงียบ
เอาคนละชิ้นอ่ะ
เก็บเก็บลูก เก็บ เก็บ อันไหนก็ได้ พอแล้วลูก พอ ไปโน่น ไปโน่น
เก็บเยอะแล้ว คนละชิ้นพอ ไหนก็ได้ แล้วเอาไปล้างน้ำแล้วก็ใส่ไว้
นู่นเอาเตาลงมาลูก ตวง ตวง